ให้นี่ก็วันวาเลนไทน์ละกิวอยู่นั่นไง ซ้อมไปบอกกิวดีกว่า กิวเราชอบแกนะ เราชอบแกนะ เฮ้ย ไปเถอะ เอานั้น
อ่ะกิวให้
ให้ดอกไม้เนื่องในโอกาสอะไร
วันวาเลนไทน์ไง เราลองมาคบกันดูไหม
อืม
เอ้า แล้วทำไมกิวตอบตกลงง่ายจัง แล้วที่คอยเป็นห่วงเราตลอดนี่คือแค่ฐานะเพื่อนเหรอ
เอาจันจี
เราผิดหวังในตัวกิวมาก ไม่อยากคุยกับกิวเลย
ยอมเป็นคนแพ้เบอร์นี้เป็นเบอร์ของคนอกหัก ที่ยังไม่อยาก
เฮ้ย จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะจันจี ไปโรงเรียนได้แล้ว อย่าเป็นเด็กขี้เกียจแบบนี้ พอมาก็เจอเลย
จันจิทำไมเพิ่งมา
มือถือ
โทรไปก็ไม่รับ
อ่านักเรียนหยุดคุยได้แล้ว ตอนนี้ทางโรงเรียนเรามีกิจกรรมการแสดงละครเวที อ่ะกิวนายรับบทเป็นเจ้าชายก็แล้วกัน
ครับ
จันจิเป็นสโนไวท์นะ
ค่ะ
ส่วนนันเป็นแม่มดละกันเนาะได้ค่ะ
จะวิ่งมาหาเราอีกทำไมเนี่ย
จันจิกลับด้วยกันไหมเดี๋ยวกิวมารับ
ไม่อะกลับเลย รู้อย่างนี้สารภาพกิวก่อนก็ดี เฮ้ย ดูสิ มาแล้วนู่น
ตาเดี๋ยวขอคุยกับจันจีแป๊บนึงนะ
ไม่รู้ไม่ชี้
โอเคได้
ยิ่งอาการไม่ดีตอนนี้
จันจีเป็นไรทำไมช่วงนี้หลบหน้า
ก็ไม่ได้เป็นไรนี่ อย่ามายุ่ง
ผู้หญิงก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอะไรก็ไม่พูด
เอ้า แล้วมาตวาดใส่เราทำไม ก็ตัวเองมีแฟนจะให้เราทำยังไงล่ะ